สวัสดีครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อ เดี๋ยวเราจะพากันไปเก็บไข่มันหลาดใหญ่นะครับ ไข่มันหลาดใหญ่ ดู มีอยู่4ตัว ผู้หนึ่งเมีย3นะครับ โอ้ วันนี้ได้3ฟองออกทบจำนวนเลยครับ3ตัว ไข่มันหลาดใหญ่ ดู นี่ โอ้โหแน่นอนจริงๆไม่ผิดหวัง อันนี้จากสาย ขอนแก่น นะครับ สายคุณทอมแทม มันหลาดใหญ่นี่ดูดิ มีตัวเมีย3ตัวก็ออกไข่3ตัว ก็เหมาะอยู่นะครับจะเป็นทั้ง เป็ดสวยงามแล้วก็เป็ดกินไข่ ได้นะครับ ผมเช้านี้ อันนี้ก็แยกเป็นคอกไว้ต่างหากนะครับเฉพาะ มันหลาดใหญ่ นู่น ส่วนไอ้เจ้านู้น เป็ดบาบาหลีกับเป็ดเทพนี่เลี้ยงรวมกันอยู่ ยังไม่ได้เก็บ ครับ ฝากไว้ครับนี่ ไอ้เจ้านี้ผมยังไม่ค่อยกล้าส่งไข่เชื้อให้เท่าไหร่เพราะว่า เคยส่งไปรอบนึงอาจจะไม่ค่อยดีมั้งก็เลยจะเอาไว้เช็คเชื้อเนี่ยเริ่มไข่เริ่มฟองใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ ดู ก็ไล่ตีตื้นมากับอีเหลียงแล้ว ถ้าผมให้ลำดับนี่ น่าจะมาลำดับที่3แล้วดีไม่ดีได้ลำดับที่2ด้วยซ้ำไป นะครับเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเดี๋ยววันนี้จะชั่งให้ดูว่า ไข่แต่ละสายพันธุ์เนี่ยมีพันธุ์ไหนบ้างให้ไข่ ที่ให้น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าดกนะ ได้วันละ3ฟองเนี่ยก็ถือว่าเต็มจำนวนเขาอยู่นะครับถ้ามี100ตัวก็แสดงว่าต้องมา100ตัว ใช่ไหมครับ อันนี้เรื่องอายุนี่ผม จำไม่ได้ว่าอันนี้น่าจะประมาณสัก9เดือนอันนี้น่าจะ9เดือนนะครับ8-9 เดือนได้ นะครับสำหรับมันหลาดใหญ่ เป็น เป็ดไข่ แล้วก็เป็ดสวยงามก็ได้เนื้อก็ได้ครับกินกันได้ เริ่มที่ผมเลี้ยงไว้18ตัว แม่ขายเหลืออยู่4ตัวก็กำลังพอดีนะครับลดจำนวนไปด้วยผมจะเล่นไปทางอีเหลียงเยอะหน่อย